สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นปักหลักหน่วยล่างนะคะ จะเป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นสูตรอันใดนะคะมาขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ เดี๋ยว คลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างจะจับคู่ตรงให้นะคะ ชอบตรงใช่ไหมคะ ชอบมากใช่ไหมคะสองตัวตรงนี้นะแต่บางคลิปพี่ช้างก็จะเอาแยกกันลงนะคะ หลักสิบหลักหน่วยแยกกันลงนะคะ บางทีบางท่านก็แบบไม่สังเกตแบบไม่ได้จับเอาเองนะคะ แต่พี่ช้างก็จะไปเอาที่แยกกันนั้นเอามาจับคู่นะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ วันสรุปนะ มันจะเป็นแบบนั้นบ้างนะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆนะ เรามาดูกัน มันน่าสนใจยังไงมาเรามาดูกันค่ะ สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะคะ จะเป็นสูตรเก่าค่ะ พี่ช้างขออธิบายก่อนนะ บางท่านก็บอกว่าคำนวณผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะ สมมุติว่าเราเอางวดนี้มาคำนวณแล้วจะมาออกงวดนี้นะคะ จะข้ามไปหนึ่งงวดนะคะ เอางวดนี้คำนวณมาออกงวดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเอาตัวนี้มาคำนวณค่ะนะคะ เอาตัวนี้มาคำนวณ เสร็จแล้วก็มาออกงวดนี้แบบนี้นะคะ ถ้าเอาอีก งวดนี้ไอ้งวดนี้คำนวณแล้วจะมาออกงวดนี้แบบนี้นะคะ เข้าใจกันเนาะประมาณนี้ จะมีอธิบายตั้งแต่6คลิปนะคะบางท่านก็ไม่ได้ฟังตั้งแต่6คลิป แล้วก็จะไปถาม ว่าเอาตัวไหนมาคำนวณนะคะ 05 นะคะ 05 ตัวนี้เอามาคำนวณค่ะ เดี๋ยวก็เอาตัวนี้มาคำนวณนะคะ เอาอยัางไงดี เอาตัวนี้วงช่างมันเถอะตัวนี้วงเลย แล้วก็เอามาวางนะคะ เอาเลข5มาวางค่ะ5บวก4แต้มนะคะ5บวก4แต้มก็เป็น9นะคะ9แล้วก็บวก1แต้มก็เป็น0แบบนี้ค่ะ ตัวหลักหน่วยเข้าที่ตัวนี้นะคะ อันนี้ใหญ่ไปเลยนะ เห็นชัดมากเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่างวดที่แล้วเราก็ไปเอาแต่ตัวชนกันไง ตัวไม่ชนพี่ช้างก็เอาจับคู่ไปวางที่เป็นตัวกันอยู่นะคะ มาดูงวดที่2กัน เราก็เอาตัวหลักสิบนี้นะคะ มาวาง เอาเลข1มาวางเว้ย ผิดสีอีกแล้ว เอาเลข1มาวางนะคะ ก็บวก4คงบวก4แต้มนะคะ ก็เป็น5นะ แล้วก็เป็น6แบบนี้นะคะ ตัวที่เข้าค่ะ ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้ เข้าทั้งหน่วยทั้ง10เลยนะ มาดูงวดต่อไปนะ งวดต่อไป งวดที่3นะคะ ก็จะเป็นเลข6ค่ะ เอา68 64ค่ะ68นะ แล้วก็เอาเลข4นี่มา วางค่ะ4บวก4แต้มนะคะ ก็เป็น8ค่ะ8แล้วก็9ค่ะ ตัวที่ออกวันงวดที่ออกนี่นะ พี่ช้างก็เคยชี้ไปอยู่นะ บอกว่าอันนี้เพิ่งออกไปนะ ก็ไม่น่าจะมาก็พูดไปอยู่นะ ตอนวันที่สรุปนั้นนะ ในที่สุดเขาก็มานะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะมาอันใดนะ มาดูงวดที่4กันค่ะ งวดที่4ก็เอาเลข9นะคะ เอา9 9 3 1มาวางนะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเลข3นี้ แล้วเอามาวาง 3มาวางบวก4แต้มก็เป็น7ค่ะ แล้วก็เป็น8แบบนี้นะคะ ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้ อันนี้ก็จะย้อนหลังให้ดูนิดหนึ่งเพราะว่าบางท่านเพิ่งเข้ามานะเพื่อนๆนะ คนเก่าก็น่าจะรู้อยู่นะคะ แล้วก็มาคำนวณกันงวดที่5กัน งวดที่5ก็จะเป็น4 4 5 4ค่ะ ก็เอาเลข5นี้มาวางค่ะ5บวก4ก็เป็น9นะคะ9แล้วก็0ก็เข้าที่ ตัวเลข9นี้ค่ะ มาดูงวดที่ 6กันนะคะ งวดที่6ก็เอาจะเป็น330มาวางค่ะ330ก็เอาเลข3นี้ มาวางนะคะ37นะ378งวดนี้เข้า2ตัวเลยนะ เข้า2ตัวเลย ท่านผู้ชมชอบ2ตัวล่างตรงใช่ไหมคะเดี๋ยวจะจัดให้นะ จะจัดให้เลยชอบนักใช่ไหม2ตัวตรงนี่ มา จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะถ้าเขาไม่ออกเราก็ไม่ ถ้ายังไม่ออกก็มองไม่ออกหรอกค่ะว่าเขาจะออกแบบไหนนะคะแนวไหนนะถ้าเขาออกไปแล้วตรงนี้มันผิดใช่ไหม เราก็รู้แล้วว่าต้องแก้ไข ตรงไหนนะคะต้องแก้ไขจุดไหนบ้างนะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะ จะเอาสูตรเก่านะคะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะที่จะมาจับคู่กันนะคะเพื่อนๆหมางสูตร ที่เข้าก็มีนะคะสูตรที่เพิ่งมองเห็นว่าอ๋อจุดนี้เขายังเข้าอยู่ เป็นแบบนั้นนะพี่ช้างก็จะมา จับคู่ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ2ตัวล่างตรงนะ งวดนี้งวดที่เพิ่งออกไปนี่ก็จะเป็น เลข900นะคะ จะเป็นเลขหน้าคอ2นั่นเองนะคะ เอา0มาวางนะคะ บวก4แต้มก็เป็น4นะ ก็เป็น5นะคุ้นๆหรือเปล่าคะสูตรนี้ แต่ที่เราเอานี่เอาแค่2ตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่เราเอานี่เอาแค่2ตัวนี้เพราะว่าศูนย์นี้ไม่ค่อยชนใครเท่าไหร่พี่ช้างถึงเอาไปวางเป็นตัวกันนะ ในที่สูตรนี้ก็ยังเดินต่ออยู่นะคะ มาเรามาดูงวดต่อไปนี่นะ งวดต่อไปนี้แล้วก็หลังจากคลิปนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะลงให้2ตัวล่างตรงๆนะคะ ชอบนักใช่ไหมเดี๋ยวจะจัดให้เลยนะจะเป็น เดี๋ยวนะ จะเอาตัวนี้มาคำนวณนะคะ จะเอาตัวนี้มาคำนวณค่ะ เอาตัวนี้มาคำนวณที่1ที่2นะคะเอาตัวนี้มาคำนวณนะงวดต่อไปนี้ค่ะ ก็จะเป็น5 50 509นะคะ ตัวเลขยังใกล้เคียงอยู่อย่างเก่านะเพื่อนๆ รู้สึกว่ายังอยู่อย่างเก่าเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเท่านั้นเองนะคะ เป็น0เป็น4เป็น5เดี๋ยวพี่ช้างเอาตัวนั้นให้ดูนะเอาเทียบชนเอาเปรียบเทียบให้ดู ใจเย็นๆนิดนึงนะบางท่านก็แบบฟึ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 บแบบ เลื่อนคลิปไปแล้วก็ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้เห็นที่ตัวที่เทียบชนนะคะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าใน3ตัวนี้นะเราก็มาดูตัวนี้อีกทีนะคะ มาดูในนี้อีกทีเพราะตัวนี้จะเป็น2ตัวล่างตรงนะ2ตัวล่างตรงที่จะเป็นสูตรนี้นะ จะเป็นสูตรนี้ใช่ไหมคะสูตรนี้เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าที่ในที่เราคำนวณไปเนี้ยมีไหมในนี้นะ สรุปว่าเขาก็ชนกันตัวนี้อยู่นะ ก็ชนกันตัวนี้แต่เราก็มาดูอีกทีนะคะมาดูอีกทีนะแล้วเขาจะมาตัวนี้หรือตัวนี้หรือตัวนี้นะแต่ตัวนี้เราจองไว้ก่อนนะคะที่เขาเหมือนกันตัวนี้นะเสร็จแล้วก็พี่ช้างก็จะมาให้ดูตัวนี้อีกนิดหนึ่ง อย่างเช่นตัวนี้ก็เข้าเห็นไหมคะตัวนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะสูตรนี้นะ อย่างเช่นตัวที่เทียบชนกัน อันนี้งวดที่แล้ว ก็ยังเข้าอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสองตัวบนตรงนั้นก็เดี๋ยวพี่ช้างก็จะมีสูตรใหม่กับสูตรเก่านะอย่างเช่นสูตรเก่านี้พี่ช้างจะเอาตัวนี้นะเอาตัวนี้ทำไมถึงเอาตัวนี้หลักร้อยของเราไม่เข้าใช่ไหมคะแต่หลักสิบนี่ยังเข้าอยู่เดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาจัดเป็น2ตัวบนนะคะจะมาจัดเป็น2ตัวบนแล้วก็จะมี2ตัวบนที่สูตรใหม่ๆก็ยังหารอท่านผู้ชมอยู่เพียงแต่ว่าพี่ช้างก็รีบลงเป็นเกี่ยวกับเลขล่างก่อนนะคะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะมาลง2ตัวล่างตรงนะคะอีกนิดหนึ่ง อันนี้ก็สูตรนี้หลักสิบ ล่างของเราก็ยังเข้าอยู่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดให้นะคะ โอเคนะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังกันขอให้เฮงขอให้ปังกันเลยทุกๆท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ